เป็นช่วงเวลาที่เราชอบด้วย นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้วก็คือใช่มากๆอู้ เธอใส่ อยากเหนียวซับฉันทุกวันเนี้ยไปไหนหมดนี่เห็นไหมเห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เรามากับอะไรข้างหลังข้างใจก็คือเทศกาลที่เป็นแบบ festive มากๆ เป็นช่วงเวลาที่เราชอบด้วยนะคะ ถ้าใครที่ติดตามกันมาก็จะรู้ว่าแกแบบชอบช่วงแบบสิ้นปีมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาก่อน เพราะว่าจะได้แบบว่าช็อปได้ทานช่วงคริสต์มาสปีใหม่ต่างๆ เดือนหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยรีบมานิดนึงค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับวันนี้หลักๆก็จะมี1แบรนด์ที่ตรงตามธีมมากๆเลยนะคะ แก้วเปิดมาแล้วแก้วรู้สึกว่าโอเค ควรจะมาทำคลิปให้มันดูแบบคริสต์มาสหน่อย อันนี้ก็คือจากแบรนด์ First Light Morning นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้วก็คือใช่มากๆ กล่องเกลิ่งต่างๆนะคะคำสร้อยมาเต็มนี่นะคะก็คือ 3 กล่องนะคะของ First Light Morning นะคะ อันนี้เป็นชื่อแบรนด์ของเขาเลยนะคะ นี่พอแก้วเปิดจริงๆอะแก้วแอบเปิดไปแล้ว แล้วแก้วเปิดมาเห็นตรงเนี้ยแก้วเลยรู้สึกว่าคลิปนี้แหละเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการหาต่างหู เอยใดที่เป็นแบบคริสต์มาสมากๆ จะเป็นซานตาคลอสนะคะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสน่ารักมากๆ ก็คือใส่สองข้างไม่เหมือนกันได้เลยนะคะ สวยมาก มาต่อกันที่กล่องที่2เลยนะคะสำหรับกล่องที่2เนี่ยก็คือจะ เปิดไปพร้อมๆกัน นี่เป็นเหมือน snow นะคะ ซึ่งอันเนี้ยตอนใส่ต้องน่ารักมากๆแน่ๆ ถ้าใครที่แบบว่าชอบใส่ ear cup แบบเนี้ยเยอะๆ คือเราก็ไม่ได้ใส่บ่อยนะ คือเราก็คือเจาะหู5รู แต่ว่าล่าสุดหูตันไปรูนึง งงเหมือนกัน คือเจาะข้างนี้3ข้างนี้2ใช่ไหม แล้วตื่นมาวันหนึ่งก็คือใส่ต่างหูเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าข้างเนี้ยยัดไม่เข้า งงมาก เพราะว่าข้างหลังมันเหมือนแบบมีอะไรมาติดแล้วก็เลยอ่ะปล่อยตอนนี้ก็เลยเหลือแค่4นะคะ นอกเรื่องอีกแล้ว กลับมานะคะ อันนี้ก็คือเหมาะมากๆกับคนที่แบบว่าต้องการแบบ prop เยอะแค่นี้ไม่พอ ต้องเพิ่มอีกนะคะ กล่องที่3กล่องแดง นี่ก็น่ารักนะเนี่ย ชอบ packaging นะ ใส่ใจ อู้ อันนี้น่ารักมาก อ่ะเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้เปิดดูอันนี้นะ แต่พอเมาส์ไปก็คืออ้าวมี4พอดีเลย พอดีกับหูของแก้วรูหูของเราเลยนะคะ ใส่ให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง แก้วน่าจะใส่แบบข้างหนึ่ง3ข้างหนึ่ง1อะไรเงี้ยน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก อันนี้น่ารักจริง แล้วก็ก่อนที่จะไปแบรนด์ต่อไปนะคะ เราจะขอพูดว่าพิกัดต่างๆนะคะ เดี๋ยวแก้วจะใส่ให้ในใต้ลิงก์เลยนะคะ จะได้คลิกง่ายๆกัน มาต่อกันที่เมาส์มอยแล้วกันเนาะ อีก 2-3 แบรนด์ที่เราอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือแบรนด์แรกขอเป็นแบรนด์ Valichain ค่ะ จะบอกว่าคอลเลกชันโอ้โหก็คือใส่อยู่ตรงนี้ น้องโจปื้มทำกับ Valichain ล่าสุดก็คือรู้สึกว่าจะเอามาขิงด้วย แล้วก็บอกว่าเขาจะมี restock นะคะ คิดว่าถ้าใครที่ต้องการความน่ารัก เครื่องประดับที่น่ารักอะ คอลเลกชันนี้ตอบโจทย์มากๆ เขายังมีแบบต่างหูมีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยนะ แต่แก้วชอบสร้อยมากที่สุด แก้วก็เลยสั่งสร้อยมา2 แล้วก็คือหมดแบบ ไม่กี่นาทีแรกอะแล้วเราทันเราก็เลยรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้แหละเหมาะที่จะแนะนำกับทุกคน แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือใส่อยู่นะตอนนี้นะคะ แต่อันเนี้ยก็ out of stock อีกแล้ว แต่ว่าแบรนด์เนี้ยน่ารัก คือเราอ่ะเพิ่งรู้จักโดยการที่เราอ่ะเลื่อนไถ story ไปแล้ว เหมือนจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ad นิดนึงปะหรืออะไรสักอย่างโผล่ขึ้นมา แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยสวยมาก เพราะว่าเห็นแบบเขาใส่แบบนี้เลย คือใส่โบใหญ่แล้วก็อีกโบหนึ่ง ถ้าเขา restock เนี่ยก็ควรจะไปตำนะคะ หาซื้อได้ตาม IG Lazada ก็มีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขามีคอลเลกชันอื่นๆอีกที่น่ารักเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แนะนำ และส่วนแบรนด์สุดท้ายเนี่ยขอแนะนำในคลิปนี้เลยละกัน เพราะว่าเราอ่ะมีเยอะมากจริงๆ เครื่องประดับของร้าน Mines Jewelry ค่ะ อันนี้แก้วอาจจะไม่ได้หยิบของทั้งหมดมา เพราะว่าเยอะมาก ถ้ารีวิวอันเนี้ยจะไม่เป็นคลิปสั้นแหละ จะเป็นคลิปยาว แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูขึ้นรูปว่า สิ่งที่เรามีกล่องของแบรนด์คือเยอะมากจริงๆนะคะ หนึ่งสิ่งที่เราใส่วันนี้ก็คือนี่เลย คิดว่าแอบเข้ากับเทศกาลนิดหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าเป็นโทนสีเขียว ก็รู้สึกว่าเป็น เครื่องประดับสายมูที่แบบไม่ได้แบบอู้ เธอใส่ อะไรอย่างเงี้ย เก็ตไหม คือเป็นเครื่องประดับที่สวยงามใส่ได้จริง แล้วก็แบบน่ารักด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากแนะนำแบรนด์นี้ด้วย แนะนำว่าสำหรับแบรนด์นี้แนะนำว่าไปคุยกับทางเขาเรียกว่า IG ก่อน direct message นะคะ ถามในเรื่องของ ธาตุของเราวันเกิดอะไรเงี้ย บอกไปเขาก็จะบอกเราว่าเราคือธาตุอะไร เราควรใช้สีโทนไหนนะคะ ของแก้วเนี่ยก็จะเป็นเขียวเหนียวซับนั่นเอง ช่วงนี้ทุกคนก็เลยจะเห็นว่าเราอ่ะ เอ๊ะ ไม่พูดถึงสีม่วงเลย เพราะว่าฉัน อยากเหนียวซับ แต่ถามว่าซับฉันทุกวันเนี้ยไปไหนหมดนี่เห็นไหม เห็นไหม ไปไหนหมด <laughs> ช็อปเก่งมาก แต่ก็ต้องพยายามหาตังค์ให้เก่งด้วย นั่นแหละก็เลยอยากบอกต่อทุกคนนะคะสำหรับเครื่องประดับ เพราะว่าตอนแรกแก้วจะคิดว่าจะมาแค่แบบอันนี้ตรงตามธีมแบบดูคริสต์มาสมาก ดูแบบ หิมะสโนว์หล่นมาอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วอาจจะสั้นไปก็เลยแนะนำ3แบรนด์ต่อมาที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็ดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมาะสมราคาก็ เหมาะสมนะคะกับคุณภาพของที่เขาทำออกมานะคะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดู เพราะว่ามีราคากลางๆ ราคาพันต้นๆพันปลายๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ขออภัยที่ช่วงนี้คลิปมาน้อยมากๆ แก้วแบบว่าเห็นหน้ายิ้มอย่างนี้ก็คือ หญิงสาว 30 ที่ปวดหลังนะคะ ตัดคลิปนานๆไม่ค่อยได้ ก็เลยตัดช้าแล้วก็ทำอะไรช้าไปหมด ช่วงนี้ก็คือจะไปอยู่ในตล็อกตอกแตกที่แบบถ่ายแล้วลงได้เลยตัดแบบปุ๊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 บลงก็โปรดเข้าใจกันนิดนึงนะคะ ถ้าคลิปมาไม่ถี่มาก แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะต้องมี Vlogmas อีก ซึ่ง Vlogmas เนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะมาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพักแรงกายแรงใจ แล้วก็อยากจะทำให้ตัดให้เร็วที่สุด แต่ก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ขออภัยไว้ก่อน บอกไว้ตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่า เข้ามาธีมข้างหลังคือเข้าคริสต์มาสมาก วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย